คุณผู้ชมค่ะเรื่องของน้องแตงโมเนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่ยังมีคำถามเยอะแยะมากมายตลอดสามปีที่ผ่านมาจนกระทั่งวันที่ครบรอบสามปีวันนี้ก็ตาม แน่นอนค่ะการเสียชีวิตของน้องในครั้งนี้มีตัวละครเกิดขึ้นเยอะมากเลยนะคะอยากจะให้อาจารย์ทั้งสองท่านช่วยวิเคราะห์นะคะว่าควรจะฟังตัวละครตัวไหนหรือควรจะตัดออกตัวไหนนะคะมาวิเคราะห์ด้วยกันคนแรกเลยนะคะคุณอลิสค่ะที่อ้างตัวเป็นเจ้าของคลิปคอกม้าค่ะ อันนั้นเนี่ยเจ้าของคลิปเนี่ยคิดว่าควรจะฟังหรือควรจะตัดออกคะ
คือเนื่องจาก เราต้องดูว่าบุคคลที่มีการกล่าวอ้างเนี่ยเขาอ้าง ว่าเขาเนี่ย รับรู้รับทราบหรือเข้าไปเกี่ยวข้องในช่วงไทม์ไลน์
ค่ะ
ที่ก่อนจะเกิดหรือใกล้ชิดกับขณะจะเกิดเหตุอย่างไร
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งหลังเกิดเหตุด้วยเพราะอะไรครับสำคัญตรงที่เช่น คุณอลิสคลิปตรงคอกม้าบอกว่าเขาเป็นคนบันทึกคลิปเอง
อืม
แล้วคลิปนี้ไปอยู่ใน ระบบข้อมูล ที่เชื่อว่าเป็นข้อมูลของ คุณแตงโมด้วยที่อยู่ว่าในโทรศัพท์มือถือคุณแตงโมอะไรเงี้ยนะครับอยู่
ค่ะ ค่ะ
iCloud พูดง่ายๆ
ค่ะ
นั่นก็ต้องดูว่า ข้อมูลมีการนำเข้าในระบบ iCloud
ค่ะ
หรือเป็นข้อมูลที่มีการบันทึกเซฟไว้ตรงนี้เจ้าที่สามารถจะตรวจสอบได้ฉะนั้นหมายความว่า
อืม อันนี้ตรวจสอบไม่น่ายาก
ไม่ยากครับนั่นหมายความว่าถ้าเป็นไปตามนั้นจริงก็จะทำให้พิสูจน์ได้ว่าตรง ช่วงวันเวลาใกล้ชิดก่อนจะเกิดเหตุ ตกลงคุณแตงโมอยู่ในเรือหรืออยู่ บนบกบริเวณที่คุณอลิสพูดถึง
อื มซึ่ง
คอกม้า
ซึ่งอันนั้นดูไม่น่าจะดูยากว่าคลิปเป็นเจ้าของคลิปแบบเป็นของใครถูกไหมคะไม่น่ายากแต่ก็อันนี้เป็นเรื่องของทาง
ใช่ครับ ครับ
ดี เอส ไอ ซึ่ง รอผลกันต่อไป
ครับ
มีหลายตัวละครนะคะทั้งคุณอดีตสสเต้มงคลกิจเอ่ยบังแจ็คเอ่ยเสียชัดตลาดไทยเสียสมพงษ์คนพบศพคือเยอะมากนะคะเราก็คงต้องดูกันต่อไปว่าข้อมูลใครที่น่าเชื่อถือได้หรือน่าเชื่อถือไม่ได้
ครับ ผมว่าก่อนอื่นเราต้องตั้งอย่างนี้ก่อน คนที่ออกมาให้ข้อมูลเนี่ย เกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์ มีส่วนได้ส่วนเสียหรือรู้จักบุคคลในเหตุการณ์หรือไม่ รู้จักพยานไหม รู้จัก
ค่ะ
จำเลยไหม รู้จักโจทก์ไหม ต้องดูก่อนว่าเขาเป็นชาวบ้านหรือผู้เห็นเหตุการณ์ที่เป็นพยานบุคคลจริงๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็ต้องแจ้งไว้ว่าการหิวแสง
อืม
หรือการเข้ามามีส่วนร่วมในคดี ที่มันมีความสนใจของสังคมมากขนาดนี้ ถ้าเรื่องที่คุณพูดมาหรือให้ข้อมูลมาเป็นเรื่องไม่จริง
อืม
คุณต้องรับผลแห่งการกระทำนั้นด้วย
อืม
คุณจะต้องถูกดำเนินคดี
คือคือไม่ใช่แค่มาออกสื่อเท่านั้น
ฉะนั้นผมอยาก ถูกต้องครับ อยากให้คิดดีๆก่อนที่จะให้ข้อมูล คุณต้องมั่นใจว่าข้อมูลนั้นเป็นประโยชน์ต่อคดีและเป็นข้อเท็จจริง
ค่ะ